สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแม่โอมีกังหันลม น่ารักน่ารักมาฝากทุกคนนะคะ ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เอาไปแขวนตามระเบียงบ้านนะคะ ที่มีลมพัดผ่าน น่ารักมากเลย สามารถใช้เศษไหมพรมที่เหลือได้นะคะ เอามาต่อกันหลายๆสีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็คือมีไหมพรม เพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไหมพรมเราจะใช้กี่สีก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะใช้4สี ขึ้นต้นที่โซ่100 ถ้าเพื่อนๆอยากให้สั้นกว่านี้ก็ลดปริมาณโซ่ลงได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากให้ยาวก็สามารถเพิ่มโซ่ได้ พอครบโซ่แล้วนะคะ แถวต่อไปนะคะ ให้ถักโซ่1 เสร็จแล้วก็ถัก คดก็คือควักธรรมดานะคะ หรือว่า X นั่นเองนะคะ ควักแล้วก็รวบ ควักแล้วก็รวบนะคะ ทำไปจนสุดเลยนะคะ แถวที่2นะคะก็จะเป็นโซ่1แล้วก็พอ1คอ ต่อไปก็จะเป็นพอ1คอในทุกๆหลักนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ สลับกับโซ่1นะคะ โซ่1พอ1คอ โซ่1พอ1คอนะคะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปทุกๆหลักจนสุดเลยนะคะ สุดปลายแถวเลย ถ้าเพื่อนๆใช้ไหมพรมธรรมดานะคะ มันก็จะเบากว่านี้ เวลาลมมาเนี่ยมันก็จะ หมุนได้ดีกว่านะคะ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเชือกเนาะ มันก็จะมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้เวลา ลมพัดมาเนี่ย มันจะหมุนตัวไม่ค่อยดีค่ะ นี่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน ก็จะเป็นเกลียวเหมือนมันฝรั่งแบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสีชมพูเนาะ เพื่อนๆสามารถเรียงสีเป็นสีอื่นได้เลยนะคะ ตอนแรกแม่โอ๋ลืมนะคะ ลืมถักสายขึ้นไปเลย ที่จริงเราก็ถักสายต่อจากเมื่อกี้ไปได้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถต่อสายขึ้นไปใหม่ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอาความยาวตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ แค่ถักโซ่แล้วก็กลับ อันนี้จะทำความยาวประมาณ 25 เซนนะคะ เสร็จแล้วก็ ตัดใหม่ได้เลยค่ะ ผูกให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ เพื่อนๆก็สามารถตัดไปได้เลย เอาความยาวตามที่ต้องการนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน กังหันลมสวยๆนะคะ ต้อนรับลมหนาวกันค่ะ ทำไว้หลายๆสีนะคะทุกคน แล้วก็เอาไปแขวนไว้ในสวน เวลาลมมานี่แบบสวยน่ารักมากเลยค่ะ มันก็จะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ เวลาลมมาจะเหมือนมันฝรั่งเลยค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย